ดู ได้กินทีไรแล้วทำ มีความสุขมากเลย พี่ทองของเรา เน็บ สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคน ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ได้ไปไหนเด้อ ยังอยู่กับ กองไฟเหมือนเดิมนะครับผมดู บรรยากาศที่แสนจะ หนาวเย็นเลยนะครับผม บรรยากาศรู้สึกว่าเย็นมากๆเลย เราก็เลยยังอยู่กับกองไฟที่ก่อให้พี่ทองนะครับดูพี่ทองก็ ยืนกินหญ้าอย่างมีความสุข เจ้าหลงก็ไม่ไปไหนนะครับเจ้าหลง นอนเฝ้าอยู่ข้างๆเป็นองครักษ์ที่ดีมาก ขยับตัวไม่ได้ตามตลอด ตามคอยรักขาพี่ทองนะครับผม ไอ้เจ้าหลงวันนี้รู้สึกว่าอากาศ เยือกเย็นมาติดต่อกันหลายวันแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้พี่ทองเลยยังอยู่กับกองไฟนะครับผม ก็ ก่อกองไฟเติมไออุ่นให้พี่ทองเพราะว่าบรรยากาศรู้สึกว่าหนาวเย็นจริงๆลม เย็นโอ้โหเยือกเข้าเลยเราก็เลยมาเติมไออุ่นให้พี่ทองกันทั้งคืนนะครับเมื่อคืนก็ หลังจากที่เราไลฟ์สดเราก็ก่อกองไฟให้พี่ทองด้วย แบบนี้นะครับดู เติมไออุ่นแม้จะตกมันแต่ก็ รู้สึกว่าบรรยากาศมันเย็น แล้วก็อยากเติมไออุ่นให้กับพี่ทองบ้างนะครับผมจะได้ อุ่นๆไม่ต้อง หนาวสักเท่าไหร่ถึงจะได้ช่วยไม่ได้ไม่ได้เยอะ แต่ก็ยังยังดีที่เรายัง มีความรักความห่วงใย คอยดูแลเขาอย่าง สม่ำเสมอนะครับผม ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวเราก็ก่อไฟให้เวลายามร้อนเราก็ ให้อยู่ร่มอาบน้ำ เราเลี้ยงด้วย รักดูแลด้วยใจนะครับผมพี่ทองก็เลยได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ตกมันบ่อยอย่างนี้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นธรรมชาติของช้างพลาย เราต้องทำใจยอมรับเนาะ ยายหน่อยหายไปไหนเนาะยายหน่อยไม่มาผิงไฟกับผมนี่ฮะ ยายหน่อยแอบไปนั่มผู้บ่าวฝรั่งอีกแล้วบ่ ฮะหลงยายหน่อยไปตามผู้บ่าวฝรั่งอีกแล้วบ่ไหนบอกว่าฝรั่งไม่คือ ไล่กลับบ้านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปแอบดูยายหน่อยสักหน่อยนะครับว่ายายหน่อยทำอะไรอยู่ ทำไมถึงไม่มาก่อไฟเพราะว่าผิงไฟกับเราเพราะว่ายายหน่อยนี่เป็นคนขี้หนาว บรรยากาศอย่างนี้ยายหน่อยนี่ไปไหนไม่ได้อยู่ข้างกองไฟแล้วก็ท่าแดดออก จะอยู่นั่งตากแดดทั้งวัน เราแอบดูก่อนว่ายายหน่อยทำอะไรนะครับผม ว่า มันเย็นจริงๆครับมันเย็นจริงๆหนาวจริงๆดูลมครับดูต้นหญ้าของเราครับดูลมพัด โอ้ ใบหญ้า ริ้วสวยนะครับผมริ้วสวยนะครับผม ทำให้เย็น สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราไปแอบดูก่อนว่ายายหน่อยทำอะไร อยู่ที่ไหนทำไมถึงไม่มาผิงไฟนะครับยายหน่อยเป็นคนบอกให้ก่อไฟตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก่อนไลฟ์สดกลางคืน นะครับแต่ตื่นเช้ามาหายายหน่อยเดี๋ยวไปตามดูก่อนย่านยายหน่อยหนีน้ำผู้บ่าวฝรั่งไปอีกบ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเราไปตามดูครับยายหน่อยทำอะไร อยู่ที่ไหน บ่หนาวบ่ยายหน่อย มิดซีรีแท้ โอ้ ยายหน่อยมาแอบอยู่นี่เอง ทำอะไรยายหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่าบัดดีตื่นเช้ามากเอาไว้ผัวจังสิละเฒ่าเอ้ย อยู่ดีมีแห้งเด้อเฒ่า <laughs> พวกฝรั่งมันคืออะไรมันไปซะอย่าไปต้องเอามันดอก
ยางข้าวต้มค่ะยางข้าวต้ม
ฮะ ย่างข้าวต้มอีกแล้ว
ยางข้าวต้ม
โอ้ เอฟซีเพิ่นสิบ่น้ำลายไหลตินี่ มาเฮ็ดแต่แนวยั่วให้เพิ่นอยากนำนี่
อยากจะมา
ที่แท้มาแอบผิงไฟอยู่นี่เองยายหน่อยบ่เลยบ่ไปผิงไฟอยู่พุ่นครับ เอฟ ซีเบิ่ง
บ่ได้เอฟค่ะบ่ได้เอฟมาลังยางข้าวต้มค่ะ
ขนาดอยู่กับกองไฟยังสั่นดึบๆดูดู ขนาดอยู่กับกองไฟนะครับ
ถ้ามันหนาวเนาะ
ยังมีอาการสั่นดูห่มผ้าเบ้อได้ผ้า ลายหลอกลวงนี่มาแต่ทางใดวะ
ถามแม่ เอฟ ซี ดูเด้อ
ได้ผ้าลายหลอกลวงนี่มาแต่ทางใด
แม่เอฟ ซี ส่งมาให้ค่ะ
โอ้แม่ เอฟ ซีส่งมาให้
ส่งมาให้พอดีหนาวพอดีเลยค่ะ
ถือใจเลย
เนียนค่ะ
โอ้ใส่ละข้าวต้มเป็นแนวใดซิมให้เบิ่งเนี่ย
ยังไม่สุกค่ะยังไม่สุก
ยังบ่สุกยังไม่สุก
สุกแล้วค่ะแต่ยังไม่กรอบ
โอ้ ต้มสุกแล้ว
เนียนค่ะ
เอามาย่างอีก
เนียน
โอ้คือหลายขั้นตอนแต่
ยังไม่กรอบก็รออีกแป๊บนึง
รออีกแป๊บนึง ยายน้อยมาแอบย่างข้าวต้มอยู่ทางนี้เองแม่ เอฟ ซีเอ้ย ดูด้วยหลงครับไปไหนไม่ได้เลยดูมานี่ก็ตามมานี่อีกโอ้เมื่อกี้ไปผิงไฟอยู่กับพี่ทองก็ไปอยู่นู่นแหละพอมาหายายน้อยอยู่นี่ก็ตามมานี่ดูมาทำหน้าเสลือสลาอยู่
กลัวหาย
<laughs> เป็นองครักษ์ที่ตามติดมากๆเลยครับไอ้เจ้าหลงเนี่ยโอ้ตายตายตาย
ใช่อะไรล่ะกลัวหาย
ขยับตัวไม่ได้เลยนะครับวิ่งเลย ติดมากเลยไอ้หลง อ่ะเดี๋ยวเราไปรอติดตามอีกที ว่าการย่างข้าวต้มของยายหน่อยเป็นจังใดเด้อ เดี๋ยวเรามาดูว่ายายหน่อยย่างข้าวต้มสุกกันหรือยัง สุกแล้วไปยายหน่อย
สุกแล้วค่ะสุกแล้ว
ใช่ คือดำปีๆอย่างสิเป็นกล้ากินบ่
ให้ทำแต่ใบตอง
แต่ซิมให้เบิ่งนี่
ร้อนร้อน
ซิมเวลากินก็เฮ็ดปากบิดปากเบี้ยว
มันร้อนมันร้อน
เฮ็ดปากบิดปากเบี้ยววัน คนถึงบักสองเศร้า
แสดงว่าเคยนี่
ว้ายรุ่นนี้เรา พลาดน้ำเบิดเลยแหละอีหยังก็ได้
ฮ้อนค่ะเห็นบ่มควนออกควนควงเลย
เฮ้ย เฮ้ยเขาก็แนมเห็นอยู่
คนตาบอดสั่นเลยเห็นบ่
อ้าวบอกว่าคอยตาบอดตาบอดที่นี่เห็นดิอหย่างดีไหมอย่าง
ให้ชิมดู
บ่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 ชิมดอก เจ้าชิมรส
ย่างค่ะแล้ว
เจ้าชิมรสเสียบ่สัน
ชิมค่ะ
ฮะ
ชิม
โอ้เฮ็ดเองเข้มเองมันนี่แม่ บ่ได้ชิมเลยบ่ อ่ะ
อร่อยค่ะอร่อย
เข้มแต่อร่อยโอ้ย
มีรสชาติ
ฝีมือเจ้าของ ฝีมือเจ้าของก็ย่องแล้วว่าจะเสียบแล้วเนาะ
มีรสชาติก็มีรสชาติ
โอ้ ตายเลย เอาเดี๋ยวเราไปดูพี่ทองกันต่อนะครับผม ออกจากเยอะหน่อยเรามาดูอาการ ตกมันของพี่ทองในวันนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมกับพ่อแม่ซี หลังจากเราทำความสะอาดให้พี่ทองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเช็คดู ว่าการพี่ทองในวันนี้เป็นอย่างไร กับการช่วงฤดูการตกมันของพี่ทอง ได้อ้อยไป เน็บ ปึ๊บ เริ่มสายขึ้นมา น้ำมันจากบิ๊กจูพี่ทองก็เริ่มไหลแล้วนะครับดู ปึ๊บ นี่เริ่มหยด ติ๊ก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 ลงทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยทั้งวัน คิดดูว่า จะเยอะแค่ไหนนะครับวันละหยด สองหยดนาทีละหยดสองหยดไปเรื่อยๆกว่าจะถึงทั้งวัน ถูกบางช่วงบางจังหวะที่ไหลจวกจวกออกมา วันหนึ่งนี้ก็จะได้อยู่ หลายลิตรอยู่นะครับถ้าถ้าเราลองคิดแล้วก็มา นี่ดูนะครับหลายลิตรอยู่นะครับผม โอ้บรรยากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วเพราะว่า ดวงอาทิตย์ส่องแสงมาแล้ว นี่นะครับดวงอาทิตย์ส่องแสงมาแล้ว ก็ช่วยให้ความเย็นลดลงไปได้บ้าง เริ่มอุ่นขึ้นนะครับผม ดู ได้กินทีไรแล้วทำ มีความสุขมากเลย ที่ทองของเรา เน็บ การหนีบนี้เป็นเอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวเลยนะครับ ที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร สุดยอดจริงๆ ก็ว่าจะพาไปเล่นน้ำกับเด็กๆยังไม่ได้ไปสักทีพี่ทองนั้นมาตกมันอีกซะแล้ว บรรยากาศก็หนาวเลยไม่ได้ไปไหนนะครับผม กองไฟของเราก็ยังลุกโชนอยู่เหมือนเดิม เพิ่มไออุ่นให้กับพี่ทองกันได้ทั้งคืนนะครับ นี่แหละคือว่า เราเติมเติมเต็มให้เติมเต็มให้พี่ทองนะ หนาวเราก็ก่อไฟ ร้อนก็อาบน้ำเข้าร่ม ถ้าพี่ทองมีเพื่อนมาอยู่สักเชือกหนึ่ง ก็คงจะแบบว่าความคิดผมนะว่านี่คือ คงจะ ทำให้พี่ทองผ่อนคลายแล้วก็อาจจะไม่ตกมันบ่อยอย่างนี้นะเพราะว่ามีเพื่อนมา ช่วยกินอาหารบ้างอันนี้มีเชือกเดียวนะมีเท่าไหร่ก็ป้อนให้ป้อนให้ทองก็เลย กินอุดมสมบูรณ์ ถ้าลองมีเพื่อนมาอยู่สักเชือกหนึ่ง อ่ามีอ้อยสามมัดเนี้ยต้องแบ่งคนละครึ่ง ก็จะลดอาหารลงไปนี้พี่ทองเชือกเดียวมีสามมัดก็กินทั้งสามมัด อะไรก็รับ คนเดียวคนเดียว ความอุดมสมบูรณ์ของพี่ทองก็เลยเยอะตกมันบ่อยนะครับผม เดี๋ยวรอ โชคเข้าข้างก่อนเด้อพี่ทองเด้อถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไรแหละจะจัดให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีทุน อยู่เชือกเดียวไปก่อนนะครับผมพี่ทอง อืมดู ยังเคี้ยวครับ มีความสุขมากเลยเวลาได้กินเนี่ยทำตา พริบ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 เหมือนมีความสุขนะครับ เหมือนแบบว่า ไม่ได้คิดอะไรกิน ยืนกินอย่างสบาย ไม่เครียดอารมณ์ดี ทำให้พี่ทองเป็น ช้างที่จิตใจดีแล้วก็ ไม่ดื้อนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ให้พ่อแม่ เอฟ ซี ไปชมนะครับว่าอาการของพี่ทองเป็นยังไงมาอัปเดตอาการของพี่ทองให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดู กับการตกมันในวันนี้นะครับผม ดูกินแล้วก็โยกเบาๆเหมือน เหมือนถ้าเป็นคนก็บอกว่าแบบนี้กินแล้วกระดิกขาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีความสุขไงครับ ถ้าเป็นคนนักกินแล้ว ได้ฟังเพลงกระดิกขาแล้วมีความสุขพี่ทองก็เหมือนกันยืนกิน โยกตัวอย่างมีความสุขโอ้โหสุดยอดอะ ยังไงก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจขอบคุณที่คอยติดตามคอยรับชม นะครับผม ช่องของเรา พลายทองคำจะอยู่ได้ก็ต้องมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจคอย subscribe ให้นะครับถึงจะอยู่รอด แต่ก็อยู่ได้อย่าง ยั่งยืนนะครับผมยังไงก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผมขอให้ร่ำขอให้รวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือกันทุกท่านทุกคนนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทองครับ ทอง ครับหน่อยเร็ว ครับผม ครับ นี่ทองครับขอบคุณครับ ครับ